ฟาร์มปลาคราฟน้องภูมิ เราเริ่มเลี้ยงปลาคราฟจากความสุขของลูก ที่ลูกชอบที่จะเลี้ยงปลา และความตั้งใจจากพ่อบอย ในความรักปลาคราฟ ปลาคราฟสร้างความเพลิดเพลิน ทางสายตาและทางจิตใจ พ่อบอย เลือกปลาที่จะเลี้ยงจากฟาร์มที่เราไว้ใจและเชื่อถือ มีบริการหลังการขายให้ลูกค้าติดตาม เลือกจากฟาร์มที่เราเชื่อถือและมีชื่อเสียง ด้วยความรักและความสุขใจที่ได้ทำ ขยายจากบ่อที่หนึ่งเป็นบ่อที่สอง ไปเรื่อยๆด้วยการตอบรับอย่างดีจากลูกค้า ลูกค้าไว้วางใจเราจึงเลือกปลาเลือกเรา ฟาร์มปลาคราฟน้องภูมิ ยินดีให้บริการ ส่งทั่วไทยรับประกันส่งมอบ ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจฟาร์มปลาคราฟน้องภูมินะคะ